ไม่ว่าเธอจะเดินไปที่ไหนตามไปตลอด ไปเธอก็ทุ่มทิ้งไม่ชอบไม่ชอบ
เงินของคุณคุณตัดสินใจเองได้ วันนี้นะครับพี่อึ่งเอารถระหว่าง Honda กับ Mitsu ครับมาให้ดู ในราคาเท่ากันเลย 499,000 อีกคันครับนะฮะได้ปีนะครับผมได้รถใหม่ อีกคันครับดีกรีครับได้ Honda นั่นเองครับผม เดี๋ยวมาดูคันแรกครับ ปี 2020 นะเป็น Xpander Cross เลยคันนี้นะครับผมเป็นรถเบาะ 3 แถว 7 ที่นั่งครับ ได้ปี 2020 แต่ในราคาอยู่ที่ 499,000 บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้ไมล์วิ่งมา 105,000 โล รถเข้าศูนย์ตลอดมือเดียวออกห้างป้ายแดง อีกหนึ่งคันครับดีกรีครับ โอ้โห คันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรถตลาดชัดๆเลยนะครับ เป็น Honda CRV นะครับ เป็นตัว Gen 4 ปี 2016 ครับคันนี้ มือเดียวออกห้างป้ายแดงเลยนะครับผม เป็นเครื่อง 2.4 EL นะฮะ เป็นตัวท็อปเลยขับ 2 ครับคันนี้นะฮะ ในราคา 499,000 บาทเท่านั้น ทั้งคู่ครับรับประกันซ่อมศูนย์นะฮะ ให้ 2 ปีหรือว่า 20,000 กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนครับ รายการคุ้มครองเนี่ย 180 รายการเหมือนกับศูนย์ทุกอย่างเลย นั่นคือคำถามที่บอกว่าเงินของคุณการตัดสินใจอยู่ที่คุณว่าคุณจะเลือกระหว่างปีใหม่ หรือว่าจะเลือกโลโก้ฮอนด้าครับผม วันนี้เพียงลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ไม่ว่าเธอจะเดินไปที่ไหนตามไปตลอด ทุ่มไปเธอก็ทุ่มทิ้งไม่ชอบไม่ชอบ